เจ้าฟ้าเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวกับแม่เยอะ แต่ตัวเล็กอ่ะแต่เขายังเด็กอ่ะเขาไม่ค่อยรู้ไงเชื่อไหมว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งแม่ขายของอยู่กับตายายแม่ปั่นไปก่อนพ่วงพ่อเขาไปใช่ไหมแล้วเจ้าฟ้าเนี่ยเขานอนหลับเขาก็เลยเลยฝากย่าข้างบ้านอ่ะย่าเป็นคือน้องแม่ บอกเอาไปด้วยนะ เอาพี่เอาฟ้าไปด้วยนะ การที่เขาพ่วงพ่วงพี่ฟ้าไปพี่ฟ้าไปไปตลาดไปหาแม่ แกทำทำให้ฟ้าร่วงทำให้ฟ้าร่วงกลางทางแกไม่รู้ไงแกไปถึงแม่แม่ก็ถามว่าอ้าวไหนอะฟ้าอ้าวตายหาร่วงแล้วเมื่อไหร่ไม่รู้แกร่วงกลางทางตั้งแต่ตั้งไหร่ไม่รู้เดินต้องแต่งต้องแต่งร้องไห้อะวิ่งมา <laughs> ย่าแกทำยายแกทำร่วงกลางถนนแกไม่รู้แกพ่วงจักรยานไปนะไปถึงไปถึงแม่ก็งงอ้าวไหนอะฟ้าล่ะ อ้าวตายหาแล้วพ่วงมาร่วงไหนมัน <laughs> ขี่จักรยานกลับมาดูหลาน <laughs> ดีนะเดินร้องไห้ข้างทางอ่ะตายตาย ไอ้เจ้าฟ้าตัวเล็กแกจะแก้มป่องป่องแก้มนักยิ้มขึ้นตั้งแต่เล็กๆอ่ะ <laughs> ขำอ่ะ มีโอ้โหกิจกรรมเยอะชอบแย่ชอบชอบแย่พี่เขาชอบแกล้งชอบแกล้งแล้วรู้อะว่าแม่ต้องเข้าข้างไง แล้วพี่ก็จะเป็นคนด้วยแบบว่าแม่ก็เข้าข้างแต่น้องแต่เรารู้ว่าน้องยังเล็กใช่ปะ ต้องเข้าใจว่าน้องยังเล็ก แต่พี่เขาไม่ใจป้าแดดอะป้าแดดอะประจำ แม่รักแต่น้องไงแม่ไม่รักหนูไงบอกรักเท่ากันแต่หนูว่าโตแล้วดูแลตัวเองได้น้องยังเล็กอะไรที่ยอมน้องได้ก็ยอมแต่แกเป็นคนที่ไม่ยอมไง
ไม่กล้าสอนด้วยเพราะว่าไม่ได้เป็นเทรนเนอร์ แย่เลยเหรอ เอาเถอะ ตอนตอนกินนะไม่คิด
ก็บอกว่าไปหาอะไรกินยัง
มันต้องให้ครบหนึ่งนาที ขาดอีกประมาณ ขอบคุณพี่พัดนะคะ โอ้
ให้พี่อาบน้ำอะไรก่อน
อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่ง แป๊บนึง
แล้วบอกว่านึกออกอะไรแล้วก็บอก
ปวด โอเค อีก หนึ่งทีให้ครบหนึ่งนาที ไปนะ หนึ่งนาทีเราทำได้ เริ่ม
ไม่แต่มันออกเสร็จแล้วบอกพี่อาบน้ำก่อนเลย ให้ชุดให้หนู ใช่ใช่
หน้ามันมืด feel เหมือนมาออกกำลังกายแล้วแบบ วิดีโอคอลกับแฟนยังไงไม่รู้ หมดแรง จริงดูทุกคนท่าเนี้ย มันโคตรเหนื่อยเลยอะมันเหนื่อยเหมือนแบบเหมือนไปวิ่งมาถ้าทำถ้า plank ได้แบบประมาณ วันละสองนาทีนะมันจะดีมากๆมันจะได้ช่วงหน้าท้อง ขอบคุณนะคะมันจะได้ช่วงหน้าท้องจริงๆไม่ได้พูดเล่น จะให้ดู นี่ ช่วงแบบร่องตรงนี้มันจะขึ้นแบบชัดมากดีมากเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวจะแพงให้ดูแล้วจะเห็นว่ามันแบบว่า เนี่ยมันจะเก่ง นี่ นี่เดียวเหงื่อแตกเลย มันจะได้ช่วงตรงนี้ ซึ่งมันดีมาก ไม่อยากเล่นท่าอะไรต่อเลย ออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงถ่ายรูปสามชั่วโมง
คือเหี้ยยิ่งกว่าเดิม
จบละ ถ่ายรูปสามชั่วโมง วิธีคนจะผอม
ยังถ่ายรูปอยู่แล้ว
เห็นชัดกว่าเดิม
เออไม่หลบแล้ว ค่ะแบบนั้น เออแบบนั้น
มันเหนื่อยแล้วว่ะเพื่อน <laughs> ช่างมันเถอะ
มันได้
เหนื่อย ชำระเงินกันด้วยได้ไหมล่ะสาว กูบอกเวลาถ่ายอย่าถ่ายให้ติดเสาเวลาบีบแต่เสามันเบี้ยว
สับมึง กูเคยย้ายเสาออก ทุกคนอย่าลืม
เหมือนกับน้องสาวของยายอ่ะ จะมารับพี่ฟ้าไปตลาดแล้วเราก็ไปอะไรเงี้ยแล้วเป็นคุณยายเขาเรียกยายเสิร์ชชื่อยายเสิร์ชยายเสิร์ชเป็นคนที่พี่ฟ้ารักมากตอนเด็กก็คือสนิทเขาก็จะเอ็นดูพี่ฟ้าแล้วก็จะมีจักรยานใช่ปะ คู่ใจของเขา แล้วพี่ฟ้าก็นั่งเกาะก็คือจะนั่งเกาะไปเงี้ย เกาะไปแล้วคงหลับแหละหลับแล้วไม่รู้ตัวเราก็คงแบบว่าตกไปตอนไหนเราก็ไม่รู้พี่ฟ้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเด็กมาก ไปถึงตลาดแม่เล่าให้ฟังว่าแม่ถามเอายายเสิร์ชหลานอะ ยายเสิร์ชบอกว้ายตาเถน หลานหายอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าวนกลับมาดูแล้วก็เจอพี่ฟ้า ร้องไห้อยู่ตรงข้างทาง เอาเลย ไอ้เสิร์ชทิ้งงูอย่างเงี้ยน่าจะเป็น feel นี้ แต่ตอนเด็กแม่บอกว่าแก้มเยอะก็จริงเป็นคนแก้มเยอะมาก เห็นมานานละแต่ทุกวันนี้ก็ยังคงเห็นอยู่ เมื่อเราพูดในเรื่องของความเป็นนะ แอล จี บี ที คิว หลายคนถามว่าสรุปพี่ฟ้าเป็นอะไร เป็นผู้หญิง เป็นเลสเบี้ยน เป็นดี้ หรือว่าเป็นอะไร พี่ฟ้าพูดเลยนะ เป็นคนค่ะ หนู เป็นผู้หญิงจ้า คือ ความรักอะมันไม่ได้เป็นขีดจำกัดว่าเราอะจะต้องคบแบบว่าจะต้องเป็นอะไรอะทำไมถึงจะต้องมานั่งขีดจำกัดเพศสภาพคนอื่นว่าเฮ้ย อยู่คบเพศนี้แล้วอยู่จะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะสำหรับพี่ฟ้านะมันก็คือทุกเพศทุกเพศสภาพคือคนปกติ พี่ฟ้าไม่ได้ขีดจำกัดตัวเอง เราไม่ได้บอกว่าเราจะต้องคบแต่ผู้หญิงอย่างเดียวเราไม่ได้บอกว่าเราต้องคบแต่ทอมอย่างเดียวเราไม่ได้บอกว่าเราจะต้องคบกับผู้ชายอย่างเดียวหรือว่าเราไม่ได้บอกว่าเราจะต้องคบกับเพศอื่นๆอย่างเดียวคบได้ทุกเพศเอาที่แบบว่าเราสบายใจอ่ะ มันไม่มีอะไรที่ไม่ธรรมชาติเลยนะสำหรับพี่ฟ้าพี่ฟ้าว่ามันเลียวจะไม่รู้จะเลียวยังไงอ่ะ มันเลียวจะไม่รู้จะเลียวยังไงล่ะ งอนกันทุกคนก็เห็นโกรธกันทุกคนก็รู้ก็ดูออก ถ้าเป็นคู่อื่นอ่ะเขาโกรธกันเขาอาจจะแอบแอไว้ก็ได้เข้าใจปะ เดี๋ยวแฟนคลับรู้ว่า โกรธกันงอนกันอะไรเงี้ยของเราก็คือโกรธก็คือโกรธงอนก็คืองอนช่างแม่งมัน <laughs> เป็น feel นั้นจริง
หนักไปไป
ๆเพราะคนถามว่า ถ้าวันหนึ่งไม่มีแฟนคลับ หรือแฟนคลับลดลงชื่อเสียงลดลง ทำยังไงคำตอบก็คือ ก็ไม่ทำยังไง เราอยู่กับความเป็นจริงอยู่แล้วทุกคนมีช่วงเวลาขึ้นมีช่วงเวลาลง มีช่วงเวลาของมันทุกอย่าง พี่ฟ้าเริ่มจากศูนย์เริ่มจากไม่มีอะไรเลยไม่มีเลย วันหนึ่งที่ ที่เรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราจะรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันจะลดลงอ่ะเอาจริงๆนะพี่ฟ้ายังคิดเลยว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมามันโคตรเก่งเก่งมากเก่งสุดๆเก่งสุดๆที่มาแบบ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้างมาถึงจุดนี้ได้ เราจะไม่กดดันตัวเองด้วยว่าจะต้องโหไปให้ได้ไกลแค่ไหน ไปให้ได้แบบมีมากกว่านี้ต้องมีมากกว่านี้ต้องมีมากกว่านี้ไม่กดดันตัวเองเพราะรู้สึกว่าแบบว่าแค่นี้ก็เก่งมากๆแล้ว ในทุกๆเรื่องที่ต้องรับมือ สองมือจับมืออะไรนะสองคนจับมือประสบความสำเร็จ ที่รักเชื่อไหม วันหนึ่งเขาจะไปจับมือประสบความสำเร็จกับใครพี่ฟ้าก็ยินดีกับเขาเขาไม่จำเป็นต้องจับมือพี่ฟ้าคนเดียวหรอก เขาจะจับมือกับใครประสบความสำเร็จก็ได้วันหนึ่งทุกคนต้องเติบโต ต้องไปทำงานร่วมกับคนอื่นต้องไปเจอสังคมอื่นต้องไปเจองานอีกหลายแบบ ไม่ไม่ได้อยู่กันแค่นี้ เขามีความฝันของเขา
อธิบาย
เขามีอนาคตของเขาพี่ฟ้าก็มีความฝันของพี่ฟ้าเราไม่สามารถจะจับมือกันไปได้ตลอด
เดินมาเข้า ระวัง
แต่ พี่ฟ้าจะเฝ้ามองความสำเร็จของเขา ตลอดว่าเฮ้ย เขาเป็นยังไงบ้างเขาไปถึงไหนแล้ว ทำงานเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็ยังอยู่ตรงนี้เสมอ มีแต่ความหวังดีล้วนๆไม่เคยคิดอะไรไม่ดี เราไม่ได้อยู่กันแค่นี้อ่ะ เราไม่สามารถอยู่กันได้แค่นี้หรอกวันหนึ่งต่างคนต้องไปต่างต้องไปเติบโตอยู่แล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะหายจากกันไปนะ อิงลอตอะมันไม่ได้เริ่มจาก ซีรีส์ไงทุกคนเข้าใจปะหรือว่าผลงานการแสดงที่แบบว่าบ้างเลยทุกคนได้มารู้จักเลยอะเรามันเริ่มมาจากชีวิตจริงล้วนๆเลยแล้วก็เพิ่งจะมามีละครหรือเล่นซีรีส์ด้วยกัน ทุกคนรู้จักชาลอตทุกคนรู้จักพี่ฟ้า มาก่อนอะ งงปะ แล้ววันนึงเขาก็ต้องไปร่วมงานกับคนอื่นเราก็ต้องไปร่วมงานกับคนอื่นเราก็ต้องมีอนาคตกันไป จริง ไม่คาดหวัง ถ้ากลับไม่ผิดหวัง
แต่อยู่อย่างความหวัง
แต่เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันแต่เขาก็ให้มาซึ่งความฝันแต่ฉันก็ยังแอบฝัน
ที่ไม่กล้าฝัน ความฝัน แอบฝัน
พี่ฟ้าไปอ่านมานะรู้ปะณเดชน์ยายากว่าเขาจะตกลง เปิดว่าเขาเป็นแฟนกันนะห้าปีนะ ห้าปีอะ เพื่อความแบบชัวร์เช็คว่าแบบใช่แล้วฉันจะเปิดตัวอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าแบบว่า บางๆแล้วก็จะเปิดอะไรเงี้ย ติดตามณเดชน์ยายาจริงๆคือนานโคตรนะกว่าจะมายอมรับว่าเป็นแฟนกันน่ะ ห้าปีอะ นี่เพิ่งปีปีกับอีกสามเดือน แกผ่านไปสามปีสี่ปีเพราะฉะนั้นอาจจะแบบว่าบ้างเป็นแฟนกันก็ได้ใครจะไปรู้ อะไรก็ไม่แน่นอนหรอก ทุกคนเรามีอะไรจะเล่าให้ฟัง พอแล้วพอแล้ว เมื่อวาน ไปสระผมแล้วก็ กินข้าว ฟ้าชา พี่สัน ขากลับ <laughs> พูดได้วะ ผ่านร้านยาดอง <laughs> อ่าจริงๆแฟนคลับพี่ฟ้าก็รู้อยู่แล้วว่าพี่ฟ้าเป็นคนดื่มบ้างในบางครั้งบางคราวแต่ทีเนี้ยปัญหาก็คือบางทีเราดื่มอ่ะมันจะชอบแห้งแล้วก็บางทีไม่มีประโยชน์อะไร แล้วเมื่อวานจุดที่เรารอขึ้นรถอ่ะ มันอยู่แบบหันหลังไปแล้วมันแบบว่าอ้าว เลยซุ้มยาดองเว้ย แล้วความโลกกลมก็คือเจ้าของร้านอ่ะ คุณลุงอ่ะเป็นพ่อของแดนเซอร์ที่เต้นคอนเสิร์ตพี่ฟ้าและชาลอตเราก็เลยจำเขาได้ว่าแบบว่าอ้าวพี่เขาว่าอ้าว อิงฟ้าชาลอตแล้วก็มีแฟนคลับเดินมาขอถ่ายรูป บอกว่าพี่ฟ้าชอบพี่มากเลย ชอบชาลอตมากเลยหูไปได้เจอตัวจริง ขอถ่ายรูปได้ไหมแล้วอยู่หน้าร้านยาดองอะ <laughs> แล้วเลยบอกว่า ไหว้ นี่กูยกมือไหว้แฟนคลับเลยนะเมื่อวานบอกว่าขอโทษจริงๆค่ะแต่ว่าอยู่ข้างนอกอะมันถ่ายไม่ได้
ได้กันเหรอ
แล้ว แล้วใครเป็นคนแนะนำให้กินยาดองรู้ปะ น้องสาว น้องสาวบอกว่าเนี่ยกินแล้วเลือดลมดีแล้วก็มันเป็นสมุนไพร แล้วไม่แห้ง ก็เลยเรียกลุงเจ้าของร้านมาบอกว่า ลุงเขาหูเขาคุยใหญ่เลยว่า
ขากระโดดกำแพง
เป็นร้านที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะเขาแบบศึกษา ในเรื่องของยาดองมาอย่างดีว่าแบบว่าเฮ้ยที่ไปที่มาภูมิตำรับตำราของคนไทยอ่ะกูเพิ่งรู้นะเว้ยว่ายาดองกินอ่ะมันต้องกินคู่กับน้ำใบเตยแล้วก็กินมะม่วงกูเพิ่งรู้กูไม่เคยกูไม่เคยมาก่อนกูไม่เคยรู้มาก่อน
ใช่ มะยมไง ต้องกินกับน้ำใบเตยเย็นแบบเย็นมากๆแล้วก็เม็ดเอ่อมะยมเปรี้ยว
ใช่ ก็เลยขอชิม เดี๋ยวขายเดี๋ยวขายเดี๋ยวขายบัตรคอนเสิร์ตขอเล่าเรื่องนี้ก่อน ก็เลยขอชิม อะไรวะเขาบอกว่ามันเป็นสูตรเย็น
ๆพากระโดดกำแพง
เป็นสูตรเย็น โอ้โหวาบวาซาน
ไม่เย็นนะร้อนเลย
ร้อนเลยว่าซานบอกเย็นร้อนวาบ แล้วเฮ้ยแต่มันดีนะตื่นเช้ามาคือไม่ปวดหัวเลย แต่ว่าอ้วก ตกแล้วอ่ะ ล้อเล่นอ๋อบัตรคอนเสิร์ตนะคะสามารถที่จะซื้อได้ทางเพจ Miss Grand Thailand หรือว่า ไลน์ แอด Miss Grand มีแอดด้วยนะ Miss Grand นะคะ Miss Grand Thailand ไลน์ แอดนะคะบัตรมีตอนนี้มีราคา ห้าพัน สามพัน สองพัน ยังขาดอีกหลายใบที่ ยังไม่ได้ผ่านการสั่งซื้อนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้มาหากันเดือนหน้าทุกคนเอาจริงๆนะในช่วงนี้งานแบบว่าที่เราจะได้เจอกันน้อยลงมากแล้วคอนเสิร์ตมันเป็นความทรงจำครั้งยิ่งใหญ่ของพี่ฟ้าที่จะแสดงศักยภาพให้ฉันให้ทุกคนได้ดูว่าเฮ้ยฉันฉันเต้นได้นะฉันร้องได้ฉันเดี่ยว ฉัน หลายอย่างอะ อยากให้มาดู ไปเอฟกันได้ไหมยังขาดอยู่นะบัตรห้าพัน สามพัน สองพัน เวลาเครียด
ฝันถึงมึงด้วยถึงแม่ทั้งถึงที่ครบเลย
เวลาเครียดๆจะฝันถึงพ่อกูก็ฝันบ่อย
ไม่อยากตื่นเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
มึงมันเป็นฝันที่ดีมากๆเมื่อคืนเนี่ย ฝันว่าเราแบบไปนั่งที่ไหนไม่รู้ร้านอาหารใช่ป่ะ แล้วพ่อก็นั่งอยู่แม่
อืม มาแปลกเวลา
ครบเลยอะ
เวลามีเรื่องอะไรไม่ดีอะ
แล้วไม่ใช่เลยนะพ่อหล่อมากขาวออร่ามากนี่ว่าพ่อน่าจะได้ขึ้นไปข้างบนแล้ว
พ่อชอบมา นี่ว่าพ่อแอบใช้เซรั่มอิงลอด
แอบกินคอลลาเจน
พ่ออยากกินคอลลาเจนอิงฟ้า
พ่อแอบกินคอลลาเจนอิงฟ้าแน่ๆ
ที่
อยากให้รู้ว่ารักนะ
ทั้งคืนทั้งวัน
แต่ว่าบ้านกูทำ
ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง
นี่ชีชี
ไม่รู้ว่าจะทำให้ผิดหวัง
ไม่ร้อน
เสียใจ
ไม่หรอก
หรือทำให้แบบไม่ได้ดั่งใจอะไรหรือเปล่า
มันมันหนาแต่จริงๆมันไม่ได้หนัก
แต่อยากให้รู้ว่าไม่มีวันไหนที่ไม่รักแฟนคลับรักมาก
คิดเหมือนกิ้งกือป่าเขาใจเหมือนกิ้งกือป่า
ฮะ
คนไม่เคยมีแฟนคลับอะ ในชีวิตอะแล้ววันหนึ่งมามีคนรักเยอะๆหรือคนมา support เราเยอะๆอะ
แมงวันตอนกลางมันนอน
เขามาดูอะไรกัน
มันเราพี่ฟ้าเป็นคนใช้ชีวิตตัวคนเดียวมาตลอดตั้งแต่แบบพ่อเสีย
ไหนวะ มึงแมงวันปกติมัน
พอวันหนึ่งเราถูกแบบถูกเขาเรียกว่าอะไรอะถูกโอบกอดด้วยความรักมากๆอะ ไม่มีทางที่จะไม่รัก จริงอยากให้รู้
แมงวันมานอนกลางวันไหม
เจอ หลับ
วันที่สิบถึงสิบสอง
อุ้ยฟ้าแลบ
สิบกับสิบเอ็ดเนี่ยพี่ฟ้าจะไปแก้บนนะคะที่คำชะโนดจะไปรำนอกจากว่ารอบที่พี่ฟ้าไป
ไม่ได้ไปอ่ะ
เอ็ม จี ไอ พี่ฟ้าบนเขาไว้ว่าพี่ฟ้าขอจับมือ แต่พี่ฟ้าได้จับมือจริงๆพี่ฟ้าก็จะไปรำแต่ว่าไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะแปลว่ามีโอกาสที่ได้ขึ้นไลฟ์หรืออะไรเงี้ยก็จะไปก็จะแจ้งให้ทุกคน
ไฟเน่า
ที่ยิ้มก็ไม่ได้ค่ะ
ได้ทราบเพราะว่า รอบที่เอ่อที่บนไว้พี่ฟ้าบอกไว้ว่าพี่ฟ้าจะบอกคน
แต่ว่าทำไมไม่รู้ แค่มองตามึงกูก็รู้แล้ว
ว่ารอบนี้เราเพื่อเป็นสะพานบุญให้คนแบบมาทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปเรียกว่าเพื่อนจริง แค่รู้แค่มองก็รู้ว่าคิดอะไร
เดือนนี้นะคะสิบ สิบเอ็ดประมาณเนี้ยสิบ สิบเอ็ดนะก็จะมีรำบวงสรวง กี่โมงยังไม่แน่ใจเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึง
กูไม่ได้ไปดิพี่เป็ดกูต้องไป
กี่โมงไม่แน่เดี๋ยวใกล้ๆบอกอีกทีนึงนะคะ จะไปรำให้ปู่
ไปวันไหนนะ
คนอะไปมงว่าพี่วดีสวัสดีครับคนอะไปไปบนว่าแบบเอ้ยคนอื่นอาจจะแบบมงให้ตัวเองได้มงนะแต่พี่ฟ้ามงขอให้ได้อย่างน้อยจับมืออะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะได้ไปก็เลยขอล็อกคิววันหยุด ล็อกคิวให้แน่ แต่ไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะก็มีโอกาสได้พูดก็จะพูดอะไรเงี้ยไม่ได้จะประกาศว่าแบบ
แต่ว่าเขาเล่นแค่ห้าสิบนาที
นะคะไปแบบ private ค่ะไปไปแบบ
วันที่ฮันมาเล่นแค่ห้าสิบนาที
ไปกับทีมงานเพราะว่าแค่ไปรำแล้วก็กลับ
แต่วงขาย
เห็นเม้นชาแล้วเห็นแล้วเพิ่งเห็นเนี่ย
ขายที่ไป ที่จะไป
เพิ่งเห็นรอบเนี้ย
ตกวางวางอาหารทั้งของ
คิดถึง
ฮะ
คิดถึงเหมือนกัน
อยากล้างมือบ้างมือมีจะกินหอย
กูอยากไปนั่งตรงบันไดแล้วร้องเพลงนี้ให้คนกลัว
เพื่อ
เนี่ยพวกตีนกาพวกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยที่มาเที่ยวย่นเนี่ยมันใช้ดีอย่างเช่นรักแร้เนี่ย
มันไม่ มือมึงสกปรก
ไม่สะอาดสะอาดมากบอกว่าเนี่ยใช้ครีมรักแร้นางงามเนี่ยช่วงนี้จะขาวหมดเลย รู้สึกว่ากลิ่นหอมไหม หอมมากกด
มึงทุกคนจะเล่าอะไรให้ฟัง
อุ้ยเจ็บ
จ่ายไปก่อนเดี๋ยวโอนให้
ไม่มี
จะเล่ามึง
ไม่มี
ไม่ถึง
โอนจะไลฟ์อยู่ค่ะโอนแป๊บนึงเดี๋ยวโอนให้
มันมันออกลาย
ฮะ
มันออกลายออกอะ
เออมึงไม่รู้กูเกลียดมึงมากเลยจริงๆนะคำเนี้ยมันใช้ไม่ได้ผลแล้วจริง
สักไอ้นี่พี่ฟ้า
แป๊บนึงขอดูก่อน
ๆเท่าไหร่
ถ้าคนที่รู้จักจะรู้ว่าพี่ฟ้าเคยสักลูกอ่ะไม่ใช่เคยหรอกมันกำลังมีอยู่ลูกพีชที่ก้น
เท่าไหร่ล่ะ สี่เจ็ดนี่ฟ้าสแกนนะคะ
คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนที่ไปที่มาของลูกพีชอะ
ทีหลังกูแนะนำมึงพกเงินสดเลยจบปิดจ็อบ
ลูกพีชอะที่ชอบอะเพราะว่าเขาบอกว่าคนคนเป็นผลไม้ของคนจีนที่เขารู้สึกว่ามันเป็นผลไม้มงคล
กูเยียบปะ ฮะ
เราก็เลยชอบลูกพีชหรือว่าลูกท้อนั่นเองนะคะ
เปลี่ยนเอง
ก็เลยสักไว้ที่ก้นลูกเล็กๆแล้วเป็นรอยสักแรกในชีวิตของพี่ฟ้าซึ่งมันก็ประมาณแบบ
ว่า ที่ ก็ไปใส่อะวันนั้นวันนั้นอะ
อันนี้
ห้องส่วนกลางมันเปิดแปดโมงใช่ปะกูไปถ่ายแปดโมงก่อน
ทีนี้ ตอนที่ไปสักอ่ะเขาบอกว่า
กูก็เปลี่ยนในนั้นแต่ด้วยความว่ามันเป็นกระโปรงสั้น
คนที่สักบอกพี่ฟ้าว่า
มันก็สวมมาเปลี่ยน
คิดยังไงสักอันนี้เพราะว่ามันจุดตรงเนี้ยที่พี่ฟ้าสักอ่ะมันเป็นจุดที่เจ็บที่สุดของผู้หญิง
หนูทำอย่างนั้นสี่ตัวห้องนั้น กูก็แอบแอบห้อง เธอ
ทำไมมึงไม่ทำอย่างนั้น
เลยนะเจ็บมากๆตรงเนี้ยเพราะว่าเนื้อมันอ่อนมาก
แต่ว่าปกติที่ขึ้นไปบนห้องไปเปลี่ยน
เลยว่าอ๋อสบายมากค่ะไม่เป็นไรพอสักไป พี่เอาแค่ใบก่อนได้ไหมเดี๋ยวลูกหนูมาเอาวันหลัง
เชื่อว่า
เรื่องละ
เจ็บมาก
เชื่อว่า
เอาแค่ใบก่อน
บ้าเลยอ่ะแน่นเลยอ่ะ
เดี๋ยวลูกค่อยมาปลูกวันหลัง แล้วถ้าเราสักเสือร้องไห้เอาแค่หูก่อน หูเสือก่อน อย่าเพิ่งไปสักเสือร้องไห้เต็มตัวนะเดี๋ยวของขึ้นมานั่งร้องไห้ทั้งวัน
เรียบร้อยจ้า